สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนโสดนะคะ เราจะมาเช็คกันนะคะว่าใครจะเข้ามานะคะ แอบรักแอบชอบกันหรือเปล่าแล้วมันจะมีความคืบหน้าของความสัมพันธ์ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน เพราะฉะนั้นแล้ว 3 เดือน 6 เดือนหรือปีหนึ่งก็ตามนะคะ กดเข้ามาเจอคลิปนี้ อยากจะกดเข้ามาดูแปลว่าพลังงานของเราอาจจะเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคนไหนที่รักช่องนี้ชอบช่องนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สนับสนุนช่องโดยตรงได้ด้วยการโอนค่าขนมมาที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนอ้อมโดยตรงเลยนะคะ หรือจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ คอมเมนต์แชร์ได้หมดได้ทุกทางนะคะ หรือจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูเซรั่มนะคะณหน้าทองนะคะ ตอนนี้แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองนะคะ โปรโมชั่นอยู่ใต้คลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูผลิตภัณฑ์กันก่อนได้นะคะ เผื่อชอบนะคะก็สั่งกันเข้ามานะคะ หรือจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามคิวได้นะคะ คิวไม่ยาวเลยนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ขอเช็คพลังงานหลักของชาวธาตุลมที่กดมาดูคลิปนี้นะคะ ว่าพลังงานซิงก์กันหรือเปล่า นะคะ ชาวธาตุลมคนโสดที่กดมาดูคลิปนี้ออมขอพลังงานหลัก1ใบนะคะ คุณหรือคนที่มีความสำคัญในชีวิตคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าเกิดเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์หรือลัคนาราศีก็ตามนะคะ ชาวธาตุลมตอนนี้คุณอยู่ในโหมดแบบ รอคอยการลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ หรือว่ารอคอยการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้ เป็นโหมด pause เป็นโหมดชะลอ เป็นโหมดหยุด แต่มันไม่ใช่เป็นการหยุด pause ชะลอในลักษณะที่เลิกล้มเลิกไม่ใช่ เป็นการเล็งและก็กำลังรอดูสถานการณ์ว่าเราจะไปต่อยังไงกับสถานการณ์นี้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องการเงินการลงทุนการงานอะไรก็ตามค่ะและอยู่ในโหมด pause อยู่ในโหมดแบบชะลอรอดูสถานการณ์อยู่นั่นเองนะคะ รอที่จะทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อันนี้คือพลังงานหลักของคุณนะ อาจจะเหมือนดูนิ่งๆสักหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความมั่นคงในตัวเองพอสมควรละนะ คนโสดธาตุลมใครจะเข้ามาค่ะ คนโสดธาตุลมใครจะเข้ามา มีชาวกุมนะ มีชาวพิจิก มีชาวกันเมถุนหรือวันพุธนะคะ ใครจะเข้ามา ออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมบางคนน่ะเคยคิดอธิษฐานเล่นๆถึงใครบางคนแล้วเขาส่งมาให้ค่ะ เป็นคนที่ได้เจอผ่านเรื่องการงานนะ ออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมเคยอธิษฐานหรือคิดเล่นๆเกี่ยวกับเรื่องการดึงดูดเนื้อคู่หรือคิดถึงเรื่องการมีใครสักคนแล้วมันมาให้เจอจริงๆหรือว่าคุณกำลังต้องการที่จะเจอใครบางคนตามคำอธิษฐานหรือคำขอก็ได้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอแล้วหรือว่ายังไม่เจอออมรู้สึกว่า คนคนนี้ เป็นคนที่เหมือนจะเข้ามาทำให้ชาวธาตุลม เป็นไปได้นะเข้ามาทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะหรือว่าคุณนั่นแหละจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอะ ลุกขึ้นมาแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้ไพ่สลับข้างกันได้นะคะ คนคนนี้เป็นใคร ออมมองว่าเขาจะอยู่ในจุดที่แบบ ออมไม่แน่ใจว่าพวกคุณเคยเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปหรือเปล่า ถ้าเกิดพวกคุณไม่ใช่คนที่เคยเลิกกันไปอ่ะคนคนนี้เขาจะต้องไปมีจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตมาบางอย่างนะ เป็นจุดที่เขากำลัง set zero ตัวเองเป็นจุดเปลี่ยน นะคะ กำลังจะเริ่มต้นใหม่อะไรหลายๆอย่าง เป็นคนฉลาดเป็นคน มีความเป็นครูบาอาจารย์นะคะ อาชีพเขาอาจจะเป็นพวกนักประกาศนักประชาสัมพันธ์ PR นะคะ หรือว่าเป็นคนในแวดวงครูแวดวงคนนักสอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกัน เขาจะเป็นคนมีความทุกข์ในใจเป็นคนที่มักจะทุกข์อกทุกข์ใจ นะคะด้วยเรื่องชาวบ้านก็ได้ นะคะแล้วก็แต่เขาก็ มีความสุขหรือแฮปปี้ดีกับการที่ มันไม่ใช่ว่ามีความสุขกับการที่โดนคนเบียดเบียนหรือว่าเดือดร้อนนะแต่ว่าเอามองว่าเขารับได้อะประมาณนั้นอะ เป็นคนไม่เอาเป็นคนไม่เก็บมาใส่ใจแม้ว่าบางครั้งสถานการณ์นั้นๆเขาก็จะทุกข์ใจหรือเครียดแทนหรือว่านำความทุกข์มาให้เขาอะแต่เขาก็ประมาณว่าเขารับได้เขาจัดการตัวเองได้เขา set zero ตัวเองเป็นอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากก็ได้นะ นะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะการงานอาจจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน นะคะหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะการอธิษฐานการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนำพาคนคนนี้มีพลังงานในลักษณะของการอธิษฐานการร้องขอและอาจจะเป็นคนจากอดีตชาติด้วยนะคะแต่ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่าแบบเอ้ยเป็นเนื้อคู่เลยไหมอะไรเงี้ยแต่อาจจะเคยมีความข้องเกี่ยวกันทางจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะคะ และรวมไปถึงคนเก่าก็ได้อาจจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะกับคนเก่าก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเปิดไพ่เพิ่มนะ คนโสดใครจะเข้ามา จังหวะที่ได้เจอกันน่ะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะคะคุณหรือเขาก็ตามอยู่ในจุดเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดหรืออยู่ในจุดช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังแบบจะมีงานใหม่กำลังจะมีอะไรแบบเกิดขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ เข้ามาทำให้อีกคนนึงอ่ะมั่นใจมากขึ้นเข้ามาทำให้อีกคนนึงอ่ะรู้สึกได้ถึงคุณค่าการมีชีวิตอยู่ก็ได้ค่ะ ขอไพ่เพิ่มค่ะว่า คนโสดธาตุลมใครจะเข้ามาค่ะ มีไพ่ชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมในบางเคสเป็นรักต่างวัยนะคะอายุต่างกันแบบ 10-20 ปีได้เลยนะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวเมษนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วย ใครจะเข้ามา ออมมองเห็นน่าจะเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันแล้วอย่างที่บอกมีโอกาสเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนที่แบบ ป้วนเปี้ยนในชีวิตกันอะ อาจจะส่องมองเห็นกัน นะคะ เป็นคนที่แบบนิ่งๆเย็นชาหรือมีความเป็นตัวของตัวเองหรือว่ามีกำแพงต่อกันน่ะอารมณ์เหมือนจะไม่สนใจกันแล้วแต่ความรู้สึกยังหวั่นไหวกันออมมีความรู้สึกว่ามันยังมีการนิ่งหรือสงวนท่าทีอะไรกันบางอย่างนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเป็นบอสเป็นเจ้านายเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะอย่างที่บอกถ้าต่างชาติก็ออนไลน์ล่ะนะสืบสืบส่องส่องมองมองกันอยู่แล้วมาหวั่นไหวกันแต่ยังนิ่งๆสงวนท่าทีกันอยู่อันนี้เป็นไปได้เหมือนกันกำลังดูเล็งๆกันอยู่ว่าใครจะเข้าหาใครก่อนแบบนั้นก็ได้นะ คนคนนี้มีความเป็นเด็กและมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวเองนะคะ แล้วเวลาโฟกัสสิ่งใดแล้วตั้งใจมากๆเพราะฉะนั้นค่อนข้างทะเยอทะยานแล้วก็ชอบเรื่องการงานความมั่นคงมากๆเลยคนโสดธาตุลมใครจะเข้ามาค่ะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวตุล โดดเด่นรักต่างวัย ถ้าไม่ใช่ต่างวัย 10-20 ปีคือ แบบ มีความเป็นคู่ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าอายุเท่ากันเนี่ย ออมว่ามีคนคนหนึ่งมีหลายบุคลิกนะ เนี่ย โดดเด่นเป็นคนที่เคยข้องเกี่ยวกันแล้วเป็นคนที่ป้วนเปี้ยนกันอยู่ในชีวิตในแวดวงสังคมอันนี้เป็นไปได้ นะคะการเงินการลงทุนองค์กร ศาลทหารตำรวจคนในเครื่องแบบคนมีสี ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ที่นำพานะคะ ออมว่านะ มันเป็นภาวะที่แบบ ต่างคนต่างนิ่งหรือสงวนท่าทีซึ่งกันและกัน ทั้งที่มีความหวั่นไหว หรือว่ายังต้องการโอกาส แต่ว่ามันภาวะสมมตินะคะ การงานมันยุ่งวุ่นวายชีวิตมันมีเรื่องราววุ่นวาย หรือมันสับสนใจกัน หรือพวกคุณทะเลาะอะไรกันไม่รู้อะแต่มันยังมีความแบบ หวั่นไหว มันยังมีความผูกพันกันอยู่ค่ะ สงสัยจะแบบได้เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม <laughs> หรือเปล่าคนโสดธาตุดินนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เอาคนเก่าเนี่ย เป็นคนใหม่เป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ แต่อย่างที่บอกอะมันสงวนท่าทีกันอยู่ เพราะว่ามันข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องขององค์กรต่างๆ มันมีการแบบ ลงทุนทำอะไรด้วยกัน การเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง แต่ว่ามันก็ต่างคนต่างนิ่ง นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเกี่ยวกับคนนี้ไหม คนโสดธาตุลมไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับเขาคนนั้นไหม เขาชอบคุณไหม หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนขึ้นมานะ เมถุนด้วย ธนูด้วย บอกอะไรเกี่ยวกับเขา ออมองว่าเป็นไปได้ค่ะว่าเขายังคิดถึงคุณยังรักคุณหรือว่ามีใจให้ คือมิตรภาพดีๆ ความรู้สึกดีๆ ความคิดถึงออมมองว่ามันยังมี นะคะ แล้วก็ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องของความรักในตอนนี้ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันออมว่าเขาเองรู้สึกว่ามันไม่สะดวกในเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เป็นรักทางเลือก หรือว่าในเรื่องของการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีครอบครัวอะไรบางอย่างอยู่ไม่รู้ เขาต้อง ช้าๆ เขาต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือเขาต้องใช้ความ ระงับยับยั้งชั่งใจด้วย เขาอาจจะมองเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะยังไม่สามารถมารักกันได้ขนาดนั้น มันมีการจับตามองดูอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นไปได้ทั้งเป็นคนเก่าและเป็นคนที่ยังไม่เคยบอกรักกัน อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน หรือเคยบอกรักกันแล้ว เอามองว่าเขารู้สึกว่า มันก็ดูยากนะความสัมพันธ์นี้นะคะ ด้วยเหตุผลอย่างที่อมพูดไป ครอบครัวสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างหรืออะไร ทำให้เขาต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือระงับยับยั้งชั่งใจเพื่อที่จะรอดูว่ามันจะมีอะไรที่มันดีกว่าหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกเขาแน่นอน เขารู้สึกว่าคุณอะเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่ดี หรือว่าคุณเป็นคนที่มีมิตรภาพดีๆอะไรกับเขาบางอย่าง นะ แต่อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมามี commitment ยังไม่ได้พร้อมที่จะเฮ้ยมีความรักขนาดนั้น แต่เขาก็ผูกพันกับคุณในลักษณะที่มันมีความเป็นคู่ มีความเป็น soulmate กันอยู่ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกบ้าง ในบางเคสเขารู้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันยากและเป็นไปไม่ได้เพราะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือมันเป็นเรื่องของ ธุรกิจ partner นะคะเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยที่มันเนี่ยมันเป็นเพื่อนมันเป็นมิตรภาพมันเป็น สังคมกัลยาณมิตรอะไรกันที่เขารู้เลยว่ามันน่าจะยากนะคะในความสัมพันธ์นี้เอาว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยาก แต่ความผูกพันและมิตรภาพนั้นมันเต็มเปี่ยมเหลือเกิน มีแนวโน้มสูงว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกับคุณเนี่ยแหละ แล้วทำให้เขามองเห็นว่า ความสัมพันธ์นี้น่าจะยากเนาะทั้งๆที่ดูผูกพันแล้วมีความเป็นโซเมทด้วยนะคะ งั้นดูค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะคนโสดธาตุลมแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ค่ะจะเป็นยังไงแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ออมมองว่าต่อให้ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่พวกคุณจะยังรู้สึกถึงกันนะ เพราะว่ามันมีความเป็นคู่มันมีความเป็นโซเมทมันมีความเป็นมิตรภาพที่ดีมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจดีต่อจิตวิญญาณอะนะดีต่อใจดีต่อจิตวิญญาณนะคะมี soulmate ขึ้นมาถึง2ใบ3ใบขึ้นมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ออมมีความรู้สึกว่ายังไงยังไงซะแรงดึงดูดหรือจักรวาลน่ะจะยังไม่ได้ให้พวกคุณน่ะไปไหนจากกันหรอกค่ะต่อให้ยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรักหรือว่ารู้สึกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้หรือว่ามันอาจจะยากก็ได้คุยกันน้อยเงียบๆอะไรเงี้ยแต่แบบแน่นอนผูกพันและคิดถึงกันเสมอออมรู้สึกแบบนั้นนะ อันนี้คือแนวโน้มนะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรได้มากกว่านี้ไหม <laughs> ดูให้แป๊บนะ มันจะขยับอะไรกว่านี้ไหมคะ ในบางเคสมีเรื่องศีลธรรมคุณงามความดีมาเป็นตัวกั้นนะ ระหว่างคุณกับเขาอะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องศีลธรรมคุณงามความดีเช่นโสดกับโสดก็เป็นเรื่ององค์กรที่ข้องเกี่ยวกันอยู่ ที่ทำให้ต้องรักษาระยะนะหรือไม่อย่างนั้นพวกคุณรอคอยที่จะได้มา มีอะไรที่มันมั่นคงต่อกัน รอวันที่จะแบบ ได้มาบอกความรู้สึกกันนะคะเป็นไปได้ค่ะรอวันที่จะได้กลับมาหากันรอวันที่จะได้มาบอกความรู้สึกกันรอวันที่จะได้ แฮปปี้กันอีกครั้งในบางเคสมีการบล็อกปิดกั้นกันไปนะคะ แต่จิตวิญญาณพวกคุณไม่เคยห่างกันเลยนะ จริงๆนะเอาล่ะก็คงเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดู oracle ให้คุณหน่อยนะคะ คนโสดธาตุลม oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ คนโสดธาตุลม oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้บ้าง Stay optimistic about your love life โอ้ไพ่อยากให้ชาวธาตุลมคิดบวกเยอะๆเลยนะ มองในแง่ดีและคิดบวกเยอะๆ จะช่วยทำให้อะไรอะไรมันโรแมนติกมากขึ้น มันจะน่ารักมากขึ้น passion ก็มา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความปรารถนา มีแรงเสน่หาต่อกันน่ะ ก็ลองอนุญาตให้หัวใจตัวเองได้มีความสุขกับสถานการณ์ก็ได้นะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เป็น wedding ความสัมพันธ์เนี้ย เกี่ยวข้องกับคนที่แต่งงานแล้วอย่างที่บอกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว หรือจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่แรงดึงดูดแรงปรารถนาจะนำไปสู่การแต่งงานได้แต่ต้องคิดบวก แล้วมองโลกในแง่ดีเยอะๆเลย นะคะ นั่นไงแล้วก็เอามองว่ามีโอกาสที่พวกคุณจะได้มาให้โอกาสกันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าโดดเด่นความสัมพันธ์ที่บล็อกปิดกั้นหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้ให้โอกาสในการที่จะบอกรักกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองให้โอกาส นะคะกันและกันดูก็ได้ค่ะอาจจะนำไปสู่การแต่งงานนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของความปรารถนามีความต้องการ แรงดึงดูดต่างๆลองคิดบวกเยอะๆดูนะคะก็ประมาณนี้นะคะยังไงออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันสนับสนุนช่องโดยตรงใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย